อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ เหล่าเซียนบรรดาเซียนรวมไปถึงลุงแมวต่างแบบว่าปากกาหักกันเป็นแถบนะหลังจากที่ได้เห็นนะ คือแบบ เออนี่ลุงบอกเลยว่า TennoCon ปีนี้นะเดี๋ยวแม่งต้องปวดตัว Prime ตัวต่อไปและ Prime ตัวต่อไปคือตัวอะไรครับลุงแมว ยังไงก็สาคูสาคูแน่นอนมันลำดับมันถูกต้องอยู่แล้วก็ในเมื่อมันมาเป็น Protea ผู้หญิงใช่ไหมสาคูถึงแม้สาคูจะไม่มีเพศแต่ว่ามันก็ดูเหมือนผู้หญิงไงก็ก็สาคูได้หรือถ้าไม่ใช่สาคูก็ต้องเป็นลาวอสเพราะว่าลาวอสก็ก็มาก่อนมาก่อน Sevagoth Sevagoth นู่นปีหน้านู่น พี่มาไง พี่ลัดคิวมาไงพี่ พี่มาไงพี่มาไงก่อนพี่คืองงมากแบบเฮีย Sevagoth มึงลัดคิวมาสองคิวเลยนะคือถ้าอย่างเป็นลาวอสมาลุงยังโอเคแบบว่าเออ ลาวอสมันก็ก็ตรงตามคิวแต่ Sevagoth what ทำได้ไงพี่พี่แบบ พี่จ่ายใต้โต๊ะป่ะเนี่ย แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร Sevagoth อย่างน้อยก็รู้สึกว่าล่าสุดก็มันก็เหมือนมี mod augment มาช่วยเสริมอีก build หนึ่งเนาะแบบตอนนี้คือเล่นได้ทั้งสายสายอาวุธแล้วก็สาย nuke เลยนะแต่อย่างเดียวคือสายร่างเงาที่แบบเล่น ulti ยังเล่นไม่ได้ <laughs> ยังเป็นสายที่แบบลุงรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นยากก็เลยแบบไม่ได้บิวนะแต่ว่าโอเคอย่างน้อย Sevagoth ก็ยังยังมีบิวรองรับอยู่ยังไม่ใช่ตัวที่แบบว่าขี้เหร่ถึงขนาดเดียวเออเล่นไม่ได้นะก็โอเคอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของตัวละคร Sevagoth Prime รวมไปถึงอาวุธที่มานะครับแล้วก็รวมไปถึงเซฟเอ่อ Prime Accessory จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะและนี่ก็คือ Sevagoth ครับผม คือตอนแรกแบบคือด่านะด่า Sevagoth แบบลัดคิวมาแต่พอเห็นภาพงาน Art Work ครั้งแรก จะว่าไป Sevagoth นี่ก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะก็เป็นตัวที่ดีนะเวลาตายแล้วเราก็ชุบตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง last gas มีกลูมด้วยมีกลูมฟรีมาให้เออก็ดีนะเออโอเคก็เล่นได้อยู่ คือพี่โอ้โหพี่ทำถ้าพี่จะทำงาน ออกแบบตัวละครได้ดีขนาดนี้ก็โอเคครับถ้าพี่จะรัดมาสองคิวผมก็ไม่ว่าเลยคือมันสวยสวยมากนะครับโดยเฉพาะร่างเงาอ่ะคือออกแบบมาโคตรโคตรดีโคตรสวยแบบใครที่แบบว่าเป็นแฟน main ตัวละคร Sevagoth นะแม่งแบบ โอ้เชี่ยมึง shut up and take my money คือเอาตังค์ไปเลยแบบพี่มันดีจริง คือเห็นแว็บแรกนี่ให้รู้สึกเหมือน อารมณ์เหมือนเป็นแบบ Musketeer ใส่หมวกปีกอะหมวกปีกทหารนะเออเหมือนทหารเรือเหมือนทหารเสืออะไรประมาณเนี้ยมันเท่อะแล้วแบบ body นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ โอ้ดี คือตอนแรกอะ เวอร์ชันธรรมดาคือธรรมดาใช่ไหมเป็น deluxe ก็ก็ดีไปอีกขั้นหนึ่งแต่ deluxe ลุงก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังแบบไม่สุดอะ deluxe ก็ยังแบบมันดีกว่าตัวธรรมดาแต่ว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่พอเป็นตัว Prime มาคือแบบ โอเค ตัว Prime คือแบบ the best นะดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนปั้นออกมาแล้ว concept art จะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวดูกัน อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูอ่ะมี concept art ให้ดูก่อนนิดนึง อันนี้เป็น concept art ที่ออกแบบไว้ก่อนที่จะมาขึ้นเป็นตัวงาน artwork นะ concept art นะครับ ตอนแรกก็เอ๊ะใครออกแบบนะ พอมาดูชื่ออ่าโอเค คุณคนเดิมนะไลเกอร์อินุสุกะเจ้าเดิมเจ้านี้ไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะ ออกแบบยังไงก็สวยเสมอนะ มันจะมีความไปใกล้เคียงกับอันนี้เหมือนกันนะเอ่อ Protea Deluxe Skin เนี่ยก็ก็มีความแบบคล้ายๆอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกฝั่งนึงน่าจะเป็นแบบแนวแบบเปอร์เซียอันนี้ก็จะมาเป็นแบบว่าแนวแบบ ทหารเอ่อแบบ musketeer อะไรประมาณนี้หน่อยนะแต่ชอบตรงหมวกปีกอะแม่งเท่เดียแม่งมีคือแบบเห็นครั้งแรกก็คือเหมือนแบบพวกทหารเรือที่แบบในเรื่องแบบ Pirates of Caribbean ประมาณเลยอืม สวย แล้วก็อันนี้เป็น Art Work ของ เอ้ยไม่ใช่ artwork concept art ของตัวร่างเงานะ ก็ตามนั้นเลยเห็นไหม จากไอตัวร่างเงาเบิ่มๆแบบนี้กลายเป็นแบบร่างเงาแบบมินิมอลที่แบบว่า detail อะไรอย่างงี้มันดูแบบดูเท่ขึ้น แต่แบบ <laughs> อันนี้คืออะไร มีหางมีครีบหางปลาด้วยเหรอ หรือว่ามันจะมาจากทหารเรือจริงวะ เพราะว่า อันนี้ก็มีความทหารเรือใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันก็แบบเป็นแบบเนี่ยหางปลาก็อาจจะใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เดาเอามั่วๆเลย โอเค แล้วอันนี้ก็คือในส่วนของงานที่ปั้นออกมาแล้ว ทรี ดี Model นะครับ คือ ดีอะแต่เสียอย่างเดียวคือ <laughs> สีสี default คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือลุงไม่ชอบตรงที่มันสีขาวมันแบบว่าตัดกัน มันมันคือมันจริงๆ ตรงนี้น่าจะเข้มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอะคือสีทองมันก็ทองทอง ชมพูโอเค อันนี้คือดีละนะ มีความแบบว่าคล้ายๆกับ Octavia Prime แต่สีทองมึงทองไป แล้วก็ตรงนี้มันมันดูแบบแปลกๆอะลุงรู้สึกว่าเออแต่ถ้าแต่งสีมาก็น่าจะสวย แต่ว่าที่ขัดใจ คือ คือมีซิกแพคอะแต่พี่เหมือนแบบเป็นซิกแพคเก๊อะเหมือนแบบว่าเป็นกล้ามเนื้อที่แบบถูกรัดไว้ด้วยด้วยเสื้อเพื่อให้แบบโดนหลอกตาว่าเป็นซิกแพคอะแต่จริงๆแล้วเป็นแบบซิกแพคที่โดนรัดเรียกว่าไงเอาเสื้อมารัดให้เป็นซิกแพคเอาประมาณนี้นะ body อะไรก็สมส่วนนะ อืม เฮ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนนะทำไมเอวพี่คอดจังวะเอวคอดแล้วมีสะโพกเลยนะพี่เป็นตัวผู้ชายใช่ไหมพี่ <laughs> เออแต่อกผายอะไรอย่างงี้ก็โอเคละก็คืออ่ะ แต่งดีๆก็สมส่วนอยู่แต่ว่าก็นี่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะแล้วเกาะไหล่นี่ยังไงเนี่ย เป็นเกาะคู่ตัวมาหรือเปล่าหรือเป็นส่วนหนึ่งของ body มันเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของ body มันเลยเนี่ยน่าจะแต่งเกาะไหล่ยากแล้วเพราะว่าถ้ามันมาต่อนี่มันน่าจะแปลกๆอยู่ แต่ถ้าเป็นเกาะไหล่ที่ ถอดเปลี่ยนได้เป็นแบบคู่ตัวมาก็เออ ก็น่าจะโอเคหน่อย ขอให้เป็นอย่างหลังแล้วกันเพราะว่าลุงจะเปลี่ยนเป็นเกาะไหล่ที่ลุงใช้อยู่ไง เป็นแบบวีทาร่าหรือไม่ก็ไอ้ Piercing Eye อะไรเงี้ย แต่นี่ก็สวยนะเอาจริงคือถ้ามันเป็นติดตัวมาอย่างนี้ก็คงจะไม่ใส่เกาะไหล่อื่นแล้วก็คงใส่นี้ไปเลย มันก็เท่ดี อืมผ้าคลุมอะไรที่พาดบ่าก็สวยดี โอเค อันนี้ก็ถือว่าดี อันนี้คือให้แบบดีเลย the best เลย ร่างเงานี่โหดีดีคืออันนี้เกรด A นี่ลุงให้เกรด A บวกเลยแม่งคือร่างเงานี่คือดีมาก แต่เสียอย่างเดียวคือเราไม่ได้เล่นสายร่างเงาอะดิเราไม่ได้เล่น skill สี่เฮ้ยแต่เอ้ยลืมไป เวลาเราใช้ skill หนึ่งมันก็มีร่างเงาโผล่มานี่หว่าเออใช่เรากด skill หนึ่งตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าแต่งไว้ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ เพราะว่าอ่ะตอนเล่นก็ใช้ skill หนึ่งก็เห็นร่างเงาใช่ไหมเห็น Exalted Shadow อยู่ แล้วก็รวมไปถึงตอนที่เราอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วมันเป็นเขาเรียกว่า idle animation อะเวลาเราแบบทำแอนิเมชันแล้วมันจะมีร่างเงาโผล่ขึ้นมา มันก็จะมีอันนี้โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน ก็ เอ้ยก็ได้ใช้แหละ อย่าไปคิดมากนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นอะไรวะ Sevagoth Prime Tombstone อ๋อ นี่เป็น เป็นเหมือนแท่ง แท่งสุสานไม่เขาเรียกว่าไง แท่งหินที่เวลาเราตายแล้วเราจะต้องไปรอชุบอะที่เราเข้าเป็นร่างเงาอะเออ ก็จะเป็นแท่งนี้โผล่ขึ้นมาเชื่อเอาจริงๆแม่งนึกถึงไอ้ลูกอมสมัยก่อนไม่รู้ใครทันหรือเปล่า ยุคนี้ยังมีขายไหมที่มันเป็นลูกอมแบบว่า เป็นตัวการ์ตูนด้านบนแล้วก็เราก็กด กดด้านล่างมันจะเป็นเม็ดๆโผล่ออกมาตามไอ้ตรงเนี้ยตามรูอ่ะ เออ แล้วข้างบนมันจะเป็นตัวการ์ตูนเอาไว้ล่อล่อซื้อเราอ่ะ เหมือนประมาณนั้นเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อ่าแน่นอนนะครับ ในเมื่อตัวละครมาแล้วนะครับ อาวุธคู่ตัวที่มากับเขาก็คือ Signature Weapon ก็คือ Epitaph Prime ก็มาด้วยเช่นกันนะครับผม งานเอ่อ concept art ก็ดูแล้วดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ มันดูแบบแปลกๆ แต่ว่าดูของจริงเลยแล้วกันนะ นี่ อันนี้คือของจริงที่มาเป็น Art Work แล้ว เอ้ยเออเป็น Art Work แล้วนะ ประมาณนี้ ไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็น ทรี ดี โม ทรี ดี โมเดลแล้วนะครับ ก็ถามว่าสวยไหม ก็ก็ดูอลังการสมกับเป็น Prime อยู่ แต่ว่ารู้สึกเหมือนมัน detail มันรกๆไปหน่อยอะลุงรู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นแง่งๆขึ้นไปอะมันเยอะไปอะจริงๆถ้าเอาออกออกสักนิดนึงหรือให้มัน drop สักหน่อยหนึ่งอะน่าจะสวยกว่านี้แต่อันนี้ก็โอเคก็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 ดูสมมาเป็น Prime ดิ <laughs> ก็ไม่ว่าอะไรเออแต่แค่มันดูรกไปหน่อยแต่ต้องรอดูใช้จริงว่ามันจะเป็นยังไงหรือว่ารอแต่งสีของจริง ถ้าแต่งสีแล้วมันสวยก็โอเคก็จบไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า ตอนแรกคิดว่าอ่าอาวุธอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อาวุธว่ะ มาเป็นนี่เลยนะฮะ Nautilus Prime Sentinel ที่เมื่อก่อนไม่มีคนใช้เลยนะ จนกระทั่งมาเป็นอ่าอะไรนะ เพชร สองจุดศูนย์ ใช่ไหมที่แบบว่าปรับยกเครื่องสัตว์เลี้ยงใหม่นะ Nautilus ก็กลายเป็น top hit ขึ้นมาเลย เพราะว่ามี skill ประจำตัวที่ไม่เหมือนใครก็คือสามารถที่จะรวบศัตรูเข้ามาได้ทุกๆ สิบ วินาทีนะครับ สิบ กว่าวิเออรวบมารวมกันแล้วก็ให้เราจัดการได้ ใครที่แบบว่าต้องการแบบตัวละครที่มี skill รวบแต่ว่าหา skill รวบมาใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบช่องคับแล้วก็พก Nautilus ไปเป็นตัวรวบได้นะครับผม ซึ่งเอาจริง Nautilus Prime เนี่ยตอนแรกลุงก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะ ก็เป็นตัวที่ได้ใช้อยู่ แต่ว่าอีก step หนึ่งที่คิดได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ Nautilus Prime มันมีอาวุธปืนคู่ตัวมันอยู่ ซึ่งอาวุธปืนกระบอกนั้นเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ Verglas หรือเปล่าใช่ไหม Verglas Prime คือ Verglas ธรรมดาเนี่ยสำหรับลุงนะ แม่งคือ Best Sentinel Weapon ที่สุดแล้วอะเป็นอาวุธ Sentinel ที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ที่แบบว่า ยิงศัตรูแล้วตายอ่ะศัตรูเวลสูงแล้วตายได้อืม แค่เวอร์ชันธรรมดาแม่งก็ดีแล้วอ่ะและนี่คือ Verglas Prime ที่มาพร้อมกับ Nautilus Prime กูบอกเลยว่า รอดูได้เลยเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะคือถ้ามันโหดอยู่แล้วดีดีอาจจะมองว่าเฮ้ยมันโหดอยู่แล้วงั้นก็เราก็ buff มันนิดเดียวพอแล้วกันอาจจะ buff ให้แบบว่า นู่นนี่นั่นเพิ่มนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่สำหรับลุงนะคือต่อให้มันเพิ่มนิดหน่อยอ่ะยังไงแม่งก็มันก็น่าใช้อยู่เพราะว่าในเมื่อ Verglas ธรรมดาแม่งเป็นปืนกระบอกเดียวในเกมที่แบบหวังผลให้มัน kill มอนได้อะฉะนั้นเนี่ยถ้า Verglas Prime ดีกว่า Verglas นั่นแปลว่า Verglas Prime กลายเป็นอะไรฮะ the best Sentinel weapon ในยุคเอ้ย ในลำดับถัดไปนั่นเองนะครับผมก็รอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าสำหรับลุงคือโอเคอ่ะคือถ้าอย่างนี้ก็อ่ะโอเคอ่ะ Sevagoth ลัดคิวมาใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรนะเพราะว่า Epitaph ก็ได้ใช้ใช่ไหมเพราะว่าทำเวอร์ชันธรรมดาเราก็ไปทำเป็น Primer อยู่แล้วเวอร์ชัน Prime มา stat ดีกว่ายังไงก็ต้องเป็น Primer เหมือนเดิม เออ Sentinel เอ่ออะไรนะ Nautilus ได้ใช้ไหมได้ใช้ Verglas Prime ได้ใช้ไหมได้ใช้ คือมันได้ใช้หมดเลยอะโอเคถ้าเกิดจะมาอย่างนี้ก็สาคูโดรัสคิวอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมารอบหน้าก็ได้ไม่เป็นไรสาคูเก็บไว้ก่อนอันนี้มันได้ใช้หมดเลยนอกจาก Sevagoth ที่แบบอาจจะบิ้วขำๆก็เนี่ยไอ้ที่เหลือก็คือได้ใช้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอ่ะดีนะครับผมประมาณนี้ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Prime Accessory นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือเป็น ชุดเกราะของ Sentinel นะครับก็เอามาแต่งจากเดิมที่หน้าตาล่นๆอย่างนี้นะแต่งให้มีความฮารุฮารานะฮะอันนี้คือลุงเห็นแว็บแรกนะตรงหัวเนี่ยแม่งนึกถึง Octavia Prime แม่งเหมือนหัว Octavia Prime ชิบหายเลยและ Energy แม่งสีเดียวกันด้วยคือสวยอันนี้คือสวยเลย คือสามารถไปใช้กับ Sentinel ตัวอื่นได้นะที่ไม่ใช่ Nautilus ก็ใช้ได้หมดเลยนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนที่แบบว่ายังไม่ได้มีการ rework สัตว์เลี้ยงอะถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้ลุงก็คงจะด่าว่าเฮ้ยแม่งเอาของแต่ง Sentinel มาทำเชี่ยอะไรวะแม่งไม่ได้ใช้แต่ยุคนี้เป็นยุคที่แบบว่า Sentinel มีบทบาทมากขึ้นอะแทบจะเกินครึ่งด้วยซ้ำอะตอนนี้แมวคูณถ้าเกิดไม่ได้ไปฟาร์มของแทบไม่มีใครใช้แล้วอะฉะนั้นเนี่ย เอามานี่คือยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของ Sentinel Accessory นะครับนี่ก็คือดีสำหรับลุงคือให้แบบดีเยี่ยมเลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่มาเป็น Prime Accessory ด้วยเช่นกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของนี่ Signa นะครับหรือว่ามงกุฎนะครับชื่อว่าอ่านอ่านว่าอะไรวะ Marginaf เหรอ Marginaf Prime Signa นะครับเป็นมงกุฎ ใส่บริเวณส่วนหัวนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้กับทุกตัวละคร Warframe ในเกมเลยนะฮะ มันจะมีความแบบ ไม่รู้อ่ะมันมันใส่ไปแล้วมันเหมือนต่อให้แบบเป็นพู่ขึ้นมาแล้วก็เป็นหางม้าไปด้านหลังอ่ะคือถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมการ์ดยูกินะไม่รู้แม่งเชี่ยยุคนี้ยังมีป่ะมันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่ชื่อว่า Chaos Soldier อ่ะที่มันจะเป็นอัศวินทหารแล้วก็มีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นมงกุฎขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ผู้ห้อยด้านหลังอ่ะเหมือนเลยเนี่ยนี่เห็นไหมนี่มันมันเป็นเงา Excalibur มาใส่ ก็เข้านะ มันมีความต่อหัวให้ Excalibur มันมีความแบบเท่ขึ้นน่ะ น่าจะเข้ากับตัวละครหลายๆตัวที่อยากแต่งให้เป็นให้แบบเป็นแบบสไตล์แบบเป็นอัศวินเลยอะไรเงี้ย หรือไม่เอ้ยนี่ไง เหมือนไอ้นี่ ไออัศวินเงาของไอซงจินอูอ่ะไอ Solo Level ทุย Solo Leveling อ่ะไออะไรนะมันชื่ออะไรอีกริสอีกริสเออเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลย แต่งเป็นอีกริสได้เลยเนี่ยเอาจริงแต่งเป็นตัวชุดเกราะแดงๆแล้วก็ใส่นี่เข้าไปโคตรเท่ คือดีหมดเลยอ่ะแบบตอนแรกมันจากจากที่จะด่าโอเค Sevagoth อ่ะอย่างน้อยก็ได้ใช้ แล้วก็ตัวละครออกแบบเท่นะครับร่างเงาก็เท่อ่ะ Epitaph Prime ได้ใช้นะออกแบบอาจจะธรรมดาแต่ว่าก็เป็นสไตล์ Prime อยู่ Nautilus Prime ได้ใช้ Verglas Prime ได้ใช้ แล้วก็ Accessory ดีทั้งคู่เลยได้ใช้ทั้งคู่เลย โอเคอ่ะจากนี้ไปก็คือ Sevagoth Prime เมื่อไหร่ก็ shut up and take my money นะฮะ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคสำหรับ Sevagoth Prime ก็น่าจะเท่านี้มั้งอ่ะโอเคมีมีมีต่ออีกนิดนึงนะอ่ะอันนี้ก็เป็นอ่านี่เป็นงาน Art Work เนาะแล้วก็มาเป็น ทรี ดี Model นะครับ ก็เหมือนกันเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เอาดึงแบบมาจากนั้นเป๊ะๆเลยแต่ว่าเอามาทำให้มันดูแบบ real ขึ้นนะ ก็สวยนะ สวยสวยเหมือนที่เห็นในงาน Art Work เมื่อกี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโอ preview แบบปั้นแล้วนะ เออเฮ้ยอันนี้ดูสวยว่ะ คือตอนแรกที่เห็นเป็นภาพถ่ายนั้นมันมันมันไม่มีแสงและเงามากระทบไง มันขาวเกินแล้วมันดูแบบแปลกๆ แต่พอเป็นอย่างนี้มีเงามากระทบแล้วมีความแบบว่าไล่แสงแล้วก็เอ้ยดูสวยนะ อืมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดแต่งเป็นโทนแดงดำของลุงก็น่าจะเข้านะ อืม ไอ้ตรงสีทองทองก็น่าจะเป็นสีแดงแล้วก็ body ก็น่าจะถมเป็นดำไปเลย แล้วก็ตรงเล็บนี่ เชี่ยอาจจะต้องเป็นสีขาวอะดูดูจากทรงและเล็บนี่น่าจะมาจาก Energy อะสี Energy แน่นอนเลย โอเค ส่วนร่างร่าง Shadow Sevagoth นี่แต่งยังไงก็น่าจะสวยอะเนี่ย ดูแล้วแบบมันมันมาตาม เอ๊ะอ๋อมันแต่งสีแยกเนาะมันไม่ได้มาตามสีของร่างร่างต้น แต่ตัวร่างร่างเงานี่คือ หมวกแม่งสวยสัตว์อะที่เอาหมวกร่างเงามาใส่ร่าง Sevagoth ธรรมดา <laughs> หมวกร่างเงาแม่งสวยเกินอะ Sevagoth ธรรมดามัน เอ้ย Sevagoth Prime หัวมันดูแบบ ลุงไม่ชอบความไม่ balance อะคือด้านหนึ่งมันยาวด้านด้านหนึ่งมันสั้นอะไรเงี้ยมันดูแปลกๆแต่ไอหัวของร่างเงานี่คือแบบ balance แล้วแบบดีมากอะโคตรเท่อ่ะโอเคไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเกิดมาก็คือนั่นแหละ ก็แค่รู้ไว้ว่า shut up and take my money แค่นั้นเอง อ่านี่ Epitaph ตอนยิงนะ เป็นประมาณนี้ โอเค เอ้ยเฮียที่ลุงสงสัยว่า Epitaph ปกติแล้วมันเป็นปืนติดตรงแขนใช่ไหม แล้วถ้ามันทำเป็นเป็นแบบแหลมๆโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะติดยังไง คือแม่งมึงเสียบเข้าไปในแขนอย่างนี้เลยเหรอวะ
What the fuck?
เห็นไหม คือมันมันเสียบเข้าไปในแขนเลยอะเชี่ย มึง เดี๋ยวก่อนนะ เออ คือถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆน่ะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าให้เราวางไว้บนมือเฉยๆถูกป่ะบนแขนแล้วก็เหมือนแบบติดกับแขนแต่ว่านี่คือมันไม่มีประกอบอ่ะมันคือ เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวก่อนนะ คืออันเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบลุงรู้สึกว่ามันแปลกๆว่ะคือมันฝังเข้าไปในแขนอย่างนี้ก็ได้เหรอวะเฮ้ย คือโอเคมันเป็นเกมอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากถ้ามันใส่มันใส่ได้ก็คือใส่ได้ <laughs> เออคือก่อนจะสงสัยว่ามันเสียบไปในแขนได้ยังไงมึงคิดก่อนว่าทำไมถึงยิงได้อ๋อถ้าเกิดเราคิดแบบในในมุมของแบบว่าเออมันเป็นชุดเกราะที่แบบสามารถที่จะเชื่อมกันได้อ๋อโอเคก็คือมันเสียบเข้าไปก็คือมันมันไม่เจ็บไงมันเชื่อมกันได้มันเป็นชุดเกราะแล้วก็เวลาจะยิงก็คือใช้การแบบกล้ามเนื้อเราในการสั่งที่แบบมันฝังเข้าไปอย่างเงี้ยเออก็อาจจะ make sense อันนี้กูแถแล้วนะ อืมนั่นแหละแต่อย่าคิดมากก็คือยิงได้ก็คือจบนะอย่าไปอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะนะ โอเค อ่าอันนี้แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ Heirloom Collection นะครับที่จะมาในปีถัดไปนะครับ ก็คือจากนี้ไปเขาบอกแล้วนะว่า Heirloom เนี่ยจะมีได้แค่ปีละตัวเท่านั้นซึ่งของปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเป็นคิวของ Ember แล้วนะฮะปีหน้านะครับเป็น Heirloom ของตัวละคร Rhino ก็คือพี่แรดของเรานั่นเองนะฮะสำหรับหน้าตาของ Heirloom Rhino จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้มีงาน Concept Art มาให้ดูแล้วนะฮะเชิญชมกันได้เลยครับผม <laughs> คือ เอ่อ เห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า อืม Frost ก็เท่นะ Max ก็ดู ดูดูหรูหรานะฮะ Ember ก็ดูเซ็กซี่นะแต่ทำไม Rhino Heirloom มันดูเหมือน เหมือนเด็กช่างใส่เอี้ยมวะ <laughs> ไม่มันดูแปลกๆวะ มันดูแบบไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่มันไม่รู้อะแล้วสีทำไมมันมันต้องเหลืองขนาดนั้นนะพี่ <laughs> ไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้ลุงยังโอเค ยังแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันคือแค่ concept art อย่าเพิ่งไปตัดสินมันลุงแมว ยังไม่ใช่ของจริงอ่ะโอเคงั้นลุงจะขอแบบติดไว้ก่อนนะแต่ว่าสำหรับลุงนะ concept art ยังแปลกๆอยู่ยังรู้สึกว่าเฮ้ย heirloom นะมึง heirloom นะเว้ยที่แบบปีละตัว มึงมันต้องสวยกว่านี้ดิวะทำไมมันทำไมมันดูเหมือนไอ้เด็กโข่งที่แบบว่าเหมือนแบบเด็กตัวใหญ่แล้วใส่เอี้ยมเหมือนเด็กน้อยแล้วก็มีผ้าพันคอใหญ่มาปิดอะมันดูแบบ มันก็เออมันก็ดู unique ดีแต่มันเท่กว่านี้ได้นะผมว่ามันเท่กว่านี้ได้นะพี่ เออไม่รู้อะรอดูแล้วกันว่าตอนที่ งาน Art Work ออกมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะเอาไป adapt ต่อให้มันสวยขึ้นกว่านี้ยังไงนะแต่ว่าณตอนนี้สำหรับลุงมันแบบไม่ไม่ได้ว้าวเหมือนตอนที่เห็น Ember ครั้งแรกอะมันมันแบบฮะเงี้ยคำแรกที่เห็นคือ <laughs> เนนี่
Nani?
Heirloom จริงดิอ่ะโอเคก็นะประมาณนี้สำหรับในส่วนของ Rhino Heirloom ที่จะมาในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม จบนะครับ